การทำวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรอินทรีย์อยากให้ศึกษาก่อน ความต้องการของชุมชนคืออะไร ไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรใหม่ๆมาจับยัดเข้าไป ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีแต่รับ แต่ตอนนี้เราได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำจุดเริ่มต้นของการที่มาทำกาแฟป่านะครับ เราก็ได้เข้ามาศึกษาที่บ้านแม่หางนะครับ ว่าเป็นป่าชุมชนต้นน้ำแม่ลาว
พื้นที่ตรงนี้ 200 ปีเนาะก็สมัยปู่ย่าตายายก็ทำอาชีพทำเมี่ยงจากต้นชาอัสสัมหลังๆมาเนี่ยทำกาแฟมาปลูกพ่อค้าคนกลางกดราคากันก็ซื้อราคาที่ไม่เป็นธรรม
เราเข้ามาเรามาวิเคราะห์ถึงปัญหาของหมู่บ้านก่อนว่าปัญหาคืออะไร โอกาสคืออะไร หลังจากที่เรารู้ปัญหาและรู้โอกาสของหมู่บ้านแล้วเนี่ยเราถึงมาวางโครงการว่าน่าจะทำอะไรต่อ ก็เลยมามองในเรื่องของพืชเศรษฐกิจมีตัวไหนมั่งที่เข้ากับสภาพแวดล้อมที่นี่ได้ดี ชากาแฟสามารถปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่ได้ พวกพลับอะโวคาโดนะครับมะขามป้อมมีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการทำการเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพเนี่ยให้ปลอดภัยจริงๆนะครับได้มาตรฐานระดับสากลก็ได้เข้ามาพูดคุยกัน จนเกิดการยอมรับ และก็ชาวบ้านก็มีการรวมกลุ่มกัน
คือมีส่วนร่วมทุกอย่างครับเนาะที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันว่าเอ้า ผลผลิตเนี่ยจะขายแบบไหนครับเนาะ ทำแบบไหนก็ต้องปรึกษากัน
พื้นที่บ้านแม่หางเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ชุมชนเก่าแก่อยู่อุทยานขุนแจนะครับเขาก็การเขียนออกมาให้เป็นป่าสงวนชาวบ้านสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้ พันธุ์ทิปิก้าเนี่ยเป็นพันธุ์ที่มีอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับเม็ดใหญ่เรียวยาวสุกช้าจะได้กลิ่นหอมพันธุ์ที่เรามาปลูกเพิ่มจะเป็นอาราบิก้าคาติมอร์ เยลโล่เบอร์บอนปลูกตามช่องว่างของต้นไม้ป่านะครับ เพราะว่ากาแฟเนี่ยต้องการแสงอยู่แค่ประมาณ 50%
อากาศมันดีเจ้ากู้อย่างก็ดีอ่ะน้ำเขาดีหมดอ่ะเจ้าอยู่ในนี่มันมีปัญหาเจ้าสุขภาพ
ต้องคำนึงถึงผู้ที่รับน้ำจากเราไปเนาะถ้าเราใช้สารเคมีเพราะน้ำไหลลงสู่ข้างล่าง และจริงๆแล้วก็ปู่ย่าตายายผมก็ไม่ส่งเสริมให้ใช้สารเคมี
ถ้าเป็นกาแฟที่ปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะทำให้กาแฟนี่สุกช้าเม็ดใหญ่ก็จะมีกลิ่นน้ำผึ้งกลิ่นดอกไม้ป่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟที่นี่ จนได้เป็นกาแฟกะลาแล้วเนี่ยเราก็ส่งลงไปที่ข้างล่างก็มีกระบวนการสีการคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตลาดครับ หลังจากที่ไม่มีกำแพงภาษีในเรื่องของกาแฟแล้วนะครับ กาแฟจากต่างประเทศก็เข้ามาในไทยเยอะมาก ทำให้กาแฟของประเทศไทยนี่ถูกลง การที่เราจะรับกับปัญหานี้ก็คือ เราจะต้องทำกาแฟที่มีคุณภาพ 1. ต้องเป็นกาแฟออร์แกนิก เราต้องใช้มาตรฐานระดับโลกมาอ้างอิง USDA และที่สำคัญที่สุด Rainforest ก็คือมาตรฐานสิ่งแวดล้อม 2. จะต้องทำให้คุณภาพของกาแฟเนี่ยสูงขึ้นในเรื่องของรสชาติ กลิ่น สี ถ้าเราไม่ทำคุณภาพ เราจะสู้กับตลาดต่างประเทศไม่ได้เลย
เคยไปทำงานอยู่โรงงานสมุทรสาครครับค่าแรงมันแพงก็จริง แต่ว่ารายจ่ายมันก็แพงก็เลยกลับมาบ้านว่าเรามีตีมีสวนเนี่ยมีทั้งกาแฟมีกล้วยชาอะโวคาโดพับตาก่อนนี่ได้ปีหนึ่งบ่ถึงแสน แต่ปัจจุบันนี้มันมีผลผลิตหลายๆอย่าง ก็เลยได้มากกว่านี้ไป 2-3 เท่าครับเนาะ
เข้ากลุ่มวิสาหกิจได้3 ปีมาเดียวนะเจ้า เมื่อแต่ก่อนนี่มันมีภาระหนี้สินประเดี๋ยวนี้มันลดลงอ่ะ
เศรษฐกิจดีสังคมดี สิ่งแวดล้อมไม่มีปัญหา ชุมชนที่นี่ก็จะหวงแหนป่าของเขา มีแต่จะรักษาป่าไว้ ซึ่งมันก็ดีสำหรับคนในเมืองคนเชียงรายและคนเชียงใหม่ เราเริ่มจากหมู่บ้านนี้ก่อน แล้วก็ขยายไปอีกประมาณ 7-8 หมู่บ้าน ที่ทำโครงการวนเกษตรอินทรีย์นะครับ รอยยิ้มเสียงหัวเราะทำให้เรามีแรงที่จะส่งเสริมให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็มีความสุขกับการที่เขาได้มีความสุขครับ เป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ